ชวนเที่ยวงานรอมฎอนซิตี้ ครั้งที่ สิบเอ็ด เดือนในฝัน ยึดมั่นในอีหม่าน อาหารอร่อย จัดเต็ม สี่ วัน สิบห้าถึงสิบแปด มีนาคมศกนี้ ณ มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย รามคำแหงซอย สอง กรุงเทพ ร่วมละศีลอด ละหมาดตะรอเวียะห์ อิ่มอร่อย เมนูละศีลอด ร้านดังร้านเด็ดกว่า สองร้อย เมนู ช็อปสินค้า เสื้อผ้าหน้าผม ของเบ็ดเตล็ดมากมาย พร้อมโปรโมชั่นเดือนรอมฎอน ต้อนรับวันอีด อิ่มเอมกับกิจกรรมมากมายบนเวที ห้ามพลาด หนึ่งปี มีครั้งเดียว สิบห้าถึงสิบแปด มีนาคมศกนี้ ณ มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย รามคำแหงซอย สอง กรุงเทพ ร่วมมอบความสุขโดย มุสลิมไทยโพสต์ และพันธมิตร